ในช่วงต้นฤดูฝน เดือนพฤษภาคม หลวงพ่อเลียบผู้ครองบรรพชามากกว่า ยี่สิบสาม ปี ได้ออกเดินธุดงค์ตามลำพัง จากภาคกลาง มุ่งหน้าสู่ภาคใต้ เพื่อแสวงหาสถานที่ปลีกวิเวก ปฏิบัติธรรม หลวงพ่อมีจิตศรัทธาแรงกล้า และเชื่อมั่นว่าในป่าลึก จะช่วยให้ตัดกิเลสได้ง่ายกว่าอยู่ท่ามกลางผู้คน อุทยานเขาแดงมีความสมบูรณ์ทั้งความเขียวสดชื่นและเย็นฉ่ำของสายน้ำ อันอุดมไปด้วยพืชพันธุ์สัตว์ป่าหายากจำนวนไม่น้อย หลวงพ่อเลียบได้เดินธุดงค์เข้าสู่อุทยานเขาแดง สถานที่แห่งนี้ว่ากันว่าเคยเป็นที่อยู่ของฤาษีและพระธุดงค์หลายรูปในอดีต แต่ท่านเหล่านั้นได้หายไปอย่างลึกลับ หลวงพ่อเลียบกลับคิดต่างด้วยความตั้งใจ จะภาวนาสมาธิให้มีความเพียรและมีจิตใจอันแข็งแกร่งดังภูผา เพื่อโปรดสรรพสิ่งทั้งทางโลกและทางธรรม ทว่าไม่นานนัก หลวงพ่อเลียบก็เริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติ ท่านจึงหาที่เหมาะในการปรากฏเริ่มนั่งกรรมฐานเข้าฌานในทันที จนถึงกลางดึก ขณะที่ท่านนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไทรเก่า เสียงย่ำฝีเท้าก็เริ่มดังขึ้น เหมือนเสียงมีดฟันหญ้าใกล้เข้ามา หลวงพ่อลืมตาขึ้น เห็นชายรูปร่างผอมแห้ง ห่มผ้าขาว มีตะกรุดห้อยอยู่เต็มคอ เดินวนรอบกลดท่านไปมา ไม่พูดอะไรสักคำ มันพยายามจ้องหน้าท่าน แล้วหยิบตะกรุดออกมาจากคอ เขวี้ยงเข้ามายังโกรธ หมายจะทำร้ายท่าน หลวงพ่อหลับตาสวดมนต์กันภัย ด้วยสัมปชัญญะที่นิ่งและสงบ แต่สิ่งยั่วยุตรงหน้า มันกลับโยนตะกรุดเข้ามาในโกรธ ชายคนนั้นถึงกับตกใจ เมื่อตะกรุดของเขากลายเป็นเปลวไฟละลายจนไหม้เกรียม ชายคนดังกล่าวไม่ยอมจำนน เขากำลังจะเอื้อมมือสาวเข้ามาที่กลดของหลวงพ่ออีกครั้ง ไม่ทันที่จะได้สัมผัสโกรธ ตัวเขาพุ่งพวยออกไป เหมือนโดนผลักจนล้มหัวคว่ำ ชายปริศนาเห็นท่าไม่ดี เมื่อได้เผชิญอภินิหาร จึงรีบถอยหลังหายวับไปในป่า หลังจากชายคนนั้นหายไปได้สักพัก หลวงพ่อก็ออกมาจากโกรธ เดินตรวจตาดูรอบๆ จนทุกอย่างสงบลง ท่านจึงเดินจงกรมต่อจนถึงรุ่งสาง วันรุ่งขึ้น ท่านตัดสินใจธุดงค์ต่อไป ยังป่าลึกที่ลึกกว่าเดิม โดยมีสัญญาณเตือนในใจ แต่ก็ไม่ยอมถอย จนกระทั่งหลวงพ่อเลียบหลงป่า ทางเดินวนอยู่ที่เดิม ไม่ว่าทางไหน เหมือนโดนบังตา ท่านจึงตั้งกลดใหม่ ที่ลานหินโล่งกลางป่า ตั้งจิตอธิษฐาน และสวดมนต์ภาวนาเพื่อขอทางออก เมื่อท่านเข้าฌานก็ได้มีฤาษีท่านหนึ่งเข้ามาหาในนิมิต กราบนมัสการครับหลวงพ่อ ข้าขอล่วงเกินในการเตือนท่าน ในป่าแห่งนี้ช่างลึกลับซับซ้อน มีภัยอันตรายนับไม่ถ้วน ถ้าเป็นไปได้ท่านจงออกไปจากป่านี้เสียเถิด ไม่เป็นไรหรอกท่านฤาษี อาตมาตั้งใจมาที่นี่เพื่อโปรดสิ่งเหล่านั้น ถ้าเขาจะทำลายก็ปล่อยให้เขาทำเถิดนา เมื่อฤาษีได้ยินเช่นนั้น ก็กราบลาหลวงพ่อออกไปจากนิมิต หลวงพ่อเลียลืมตาขึ้นมาใช้จิตภาวนาคำพูดของฤาษี เพียงครู่ท่านได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ ดังมาจากลำธารในช่วงเวลาที่ท้องฟ้ามืดครึ้มเช่นนี้ หลวงพ่อจึงใช้ไฟฉาย ส่องทางตามเสียงนั้นไป เมื่อแหวกพงไม้เข้าไป ท่านเห็นหญิงสาวคนหนึ่งผมยาวลุงลางเสื้อผ้าขาดลุ่งลิงเปื้อนโคลนและเลือดนั่งกอดเขาร้องไห้อยู่ริมน้ำ
ข้าหลงป่า ข้าหาทางกลับบ้านไม่ได้ หลวงพ่อช่วยข้าด้วย
โยมขอให้ใจเย็นไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวอาตมาจะนำทางให้ ทันใดนั้นเองเสียงหัวเราะเย็นเยือกก็ดังขึ้นพร้อมกับลมหมุนกระโชกแรง ไฟฉายหลวงพ่อดับวูบทุกอย่างรอบตัวมืดมิดลงทันที หลวงพ่อเลีย เดินกลับไปยังโกลดพร้อมท่องคาถา พาหุงมหากาไม่หยุดปาก แต่แล้วร่างของหญิงสาวคนเดิมก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าท่าน เสียงหัวเราะพร้อมกับเดินกระทืบเท้า ดังก้องกังวานอยู่รอบบริเวณ ครั้งนี้ร่างกายเธอ เหม็นสาบเน่า มือเล็บยาวเหมือนกรงเล็บสาบ เธอพุ่งร่างเข้าใส่โกรธแต่ร่างกระแทกเข้ากับเกศคาถาไฟของหลวงพ่อ ผีสาวร้อนวาบเหมือนโดนไฟเผา กรีดร้องเสียงดังสยอง แต่ทว่าเธอกลับไม่ยอมแพ้ ใช้มนต์อาคมเรียกฝน ให้กระหน่ำลงมาจนคาถาไฟดับ ผีสาวหัวเราะสะใจอยู่ไม่นาน ฝนที่ตกลงมากลับหยุดกระทันหัน
คิดจะลองดีกับข้าหรือ <laughs> ที่นี่มันเป็นถิ่นของข้า <laughs>
อาตมาไม่มีเจตนาแย่งของของใครหรือมาปักถิ่นฐานที่นี่ถาวร อาตมาตั้งใจมาธุดงค์เพื่อแผ่เมตตาธรรมให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายเท่านั้น
ข้าไม่เชื่อเจ้าหรอก มาเป็นอาหารของข้าดีกว่า ท้องข้ารอรับเนื้อมนุษย์มานานแล้ว
สิ้นคำผีสาวแลบลิ้นยาวตวัดแผลบๆด้วยความโหย เธอใช้มือกระชากกลดของหลวงพ่อจนขาดลง เหลือเพียงท่านที่ยังคงนั่งนิ่งอยู่ในโกลด ผีสาวแทรกร่างเข้ามาอยู่ในด้านหลังของท่าน จู่ๆหูหลวงพ่อเรียบเกิดดาบท่านมีอาการหน้ามืดเหงื่อไหลท่วมตัว
ด้วยมนต์แห่งผีพราย ข้าขอสั่งให้เจ้าสิ้นฤทธิ์คาถา จงเป็นอาหารอันโอชะของข้าเสีย
ตื่นเร็วหลวงพ่อรีบเรียกสติคืนกลับมาเถิดข้าเกรงจะต้านมันไว้ได้ไม่นาน หลวงพ่อเรียบมีท่าทีมึนงงท่านเห็นผีสาวถูกด่าด้วยลูกประคำจึงใช้โอกาสนี้สวดพระคาถาขับไล่ภูตผีวิญญาณร้ายและแล้วเกิดอภินิหารขึ้น เมื่อผีสาวร่างชักกระตุกตาเหลือกค้างของเหลวบางอย่างกระอักออกมาจากปากของเธอ
น้ำ ข้าต้องการน้ำ
ผีพลายสาว ถูกพระคาถาของหลวงพ่อเล่นงานร่างกายของเธอขาดน้ำไปจนหมดลมหายใจสุดท้ายจึงถูกโปรดโดยหลวงพ่อท่านแผ่เมตตาให้เธอถึงแม้ว่าเธอหวังจะทำร้ายท่านก็ตาม เมื่อหลวงพ่อเรียบพบเจอกับสิ่งลี้ลับหลายรูปแบบท่านจึงถอดโกลดมุ่งกลับไปยังหมู่บ้านเชิงเขา ระหว่างที่ท่านเดินในช่วงเช้าจนถึงช่วงเวลาบ่ายคล้อยท่านยังวนกลับมาที่เดิมอีกครั้ง ขออำนาจพระผู้เป็นอาจารย์ บารมีบุญของพ่อแม่ หรือเจ้าป่าเจ้าเขาหน้าที่แห่งนี้ช่วยเปิดทางให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ถึงอย่างไรเสีย หลวงพ่อเรียบจึงตัดสินใจตั้งกลดบริเวณนี้อีกคืน เมื่อแสงอาทิตย์คล้อยหลังเขา อากาศที่เคยร้อนชื้น กลับเย็นเยือกลมเงียบสนิทสิงสาราสัตว์เงียบเสียงท่านเดินผ่านช่องเขาแคบๆก่อนจะเจอต้นไม้ใหญ่สองต้นพันกัน เมื่อได้ที่เหมาะ ท่านจึงปรากฏนั่งกรรมฐานขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่หากข้าพเจ้าลุกล้ำโดยไม่รู้ก็ขออภัย ไม่นานฤาษีคนเดิมเข้ามาในฌานของท่าน ข้ามาเพื่อเตือนท่านอีกครั้งป่าแห่งนี้มีสมิงดุร้ายตนหนึ่งมันได้พรากชีวิตของข้าและพระที่หายไปเหล่านั้น ท่านจงระวังตัวให้มากและออกจากป่านี้ไปโดยเร็วที่สุด ข้าขอบใจท่านที่มาเตือน อาตมาขอน้อมรับไว้ ขอให้ท่านไปสู่ภพภูมิที่ดีไม่ต้องห่วงอาตมา หลวงพ่อเรียบลืมตาขึ้นพร้อมกับเห็นว่าสมิงตัวใหญ่จ้องท่านอยู่ พร้อมกับเห็นว่าสมิงตัวใหญ่จ้องท่านอยู่ มันเดินวนไปมาอยู่หน้ากลดสักพักแต่กลับไม่เข้ามาใกล้ เพราะพระคาถาไฟโลกาลทำให้เปลวไฟลุกโชนขึ้นมารอบกลดเอาไว้ สมิงไม่มีที่ท่าว่าจะหนีมันพ่นลมหายใจ พร้อมเสียงคำรามดังก้องป่า ทันใดนั้นสมิงกระโจนขึ้นต้นไม้ใหญ่ด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ จนกลดและกิ่งไม้โค่นลงมาทับร่างของท่านจนแน่นิ่ง มันกำลังอาฆาตอย่างรุนแรง ขณะที่หลวงพ่อเลียดึงกลดออกมาป่าเขียนเป็นรูปยานวางหมากอาคมและเริ่มสวด แต่สมิงกลับพุ่งเข้าหาท่านทันทีมันอ้าปากไม้จะงาบกินเหยื่อ แต่แล้วหลวงพ่อใช้มือทั้งสองข้างจับปากของสมิงแล้วหยิบตะกรุดโซ่เล่ออกมางัดตรึงระหว่างกรามของมัน มันร้องครวญครางพร้อมทั้งดิ้นเพื่อให้โซ่หลุดจนทำให้เขี้ยวอันแหลมคมของมันหลุดสมิงหวังจะใช้กรงเล็บจัดการกับผู้ทรงธรรม แต่เหตุไฉน แสงจากพระญาณส่องเปล่งประกายเป็นแสงสว่างผลักร่างของสมิงกระเด็นออกไปกระแทกพื้นมันร้องคำรามอย่างเจ็บปวดทรมานแต่สมิงที่มากด้วยฤทธิ์ไม่ยอมง่ายๆมันกลายร่างออกมาเป็นชายผู้หนึ่งใบหน้าโหดเหี้ยมผิวดำคล้ำพร้อมหนวดลุงลาง ชายปริศนาพนมมือลายมนต์บางอย่างเสกดาบปลายแหลมขึ้นมา เอ็งตายซะเถอะไอ้นักบวชกล้าเข้ามาในถิ่นฐานของข้า ท้องของข้าตอนนี้ มันร้องหิวอยากจะกินท่านอยู่พอดี มาเป็นอาหารของข้าซะเถิด จะพระกี่องค์ที่เข้ามาพื้นป่าแห่งนี้ก็ต้องสยบให้แก่ข้าทั้งนั้น เขาตวัดดาบขู่หลวงพ่อ แล้ววิ่งเข้าหาท่านด้วยความเร็วดาบฟันตรงเข้าไปยังแสงพยาน ชายปริศนา หมายจะฟันย้ำเข้าไปหาท่านอีกแต่ดาบกลับฟันพลาเข้าไปที่โคนของต้นไม้ งัดยังไงก็งัดไม่ออก หลวงพ่อเลียบพยายามเข้าฌานบริกรรมมนต์เสกหมาป่าตัวใหญ่ออกมาประจันหน้า ท่านสะกดให้หมาป่ากระโจนเข้าใส่ชายผู้นั้น ทั้งคู่เกิดการต่อสู้ปะทะกันอย่างรุนแรง ทันทีที่เขาสู้ไม่ได้เขากลายเป็นสมิงร้ายทันที เสียงคำรามของมันดูแผ่วเบาเหมือนอ่อนแรง แต่สมิงก็ไม่ยอมแพ้ มันพ่นลมหายใจที่มีพิษเข้าหาทาง หลวงพ่อเลียใช้ผ้าไตรที่นุ่งห่มสะบัดพิษสมิงผีได้ทัน จากนั้นท่านหลับตาแน่น บริกรรมคาถาอาคม โอมสุนะโมโล มะนีมะนี อะระหังปิยามะมะ รอบตัวของหลวงพ่อเรียบสว่างจ้า ลมแรงหอบเศษซากใบไม้ฝุ่นดินขึ้นเป็นพายุปะทะใส่ร่างสมิงตัวของมันถูกทิ่มแทงด้วยกิ่งไม้ และร่างของมันถูกลมปะทะกระเด็นไปชนต้นไม้ ร่างสมิงกรีดร้องดิ้นพลาดสุดท้ายร่างแน่นิ่งหมดลมหายใจไปในที่สุด บารมีใดที่สั่งสมมาอาตมาขอแผ่เมตตาให้แก่สัตว์หรือมนุษย์ที่อยู่เบื้องหน้าขอจงรับไว้ และสิ้นมนต์อาคม แห่งอวิชชาด้วยเถิดหลวงพ่อเรียบใช้สติปราบสมิงผีได้สำเร็จ ท่านปลอดภัยด้วยสติสัมปชัญญะบารมีที่สั่งสมมา อภินิหารที่เกิดขึ้นตัวท่านจึงรอดพ้นจากภัยอันตรายของอุทยานแห่งชาติเขาแดงแห่งนี้ไปได้ หลังจากพระอาทิตย์สาดส่องแสงแรกหลวงพ่อเรียบตั้งใจเดินธุดงค์ออกจากป่าแห่งนี้อย่างเรียบง่าย และตั้งใจ จะไปบิณฑบาตจำวัดที่หมู่บ้านเชิงเขา เพื่อเข้าฌานรักษาเนื้อรักษาตัวของท่านให้กลับมาแข็งแรงพร้อมธุดงค์อีกครั้งในภายหลัง ธรรมะนั้นปกป้องได้ทุกภัยอันตราย หากจิตมั่นภาวนาศีลอยู่เสมอต่อให้เป็นผีสมิง ก็ต้องพ่ายแพ้ธรรมไปในที่สุด หากชื่นชอบเรื่องเล่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานสยองไดอารี่ด้วยนะครับ